ค่ะขอดูบรรยากาศนิดนึงก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยแต่ละท่านที่เดินทางมาบรรยากาศคลึกครื้นมากนะคะกองเชียร์เนี่ยเขาบอกห้ามโห่ใช่ไหม
ได้ ใช่ฮะ
<laughs>
คือกองเชียร์กันไปเนี่ยเยอะมากเลยฮะแต่ละคนนี่คือหน้าค่าตานะฮะของ6ตัวแทนพรรคที่มาขึ้นเวทีดีเบต
นี่ โอ้โห
นี่
แต่ไม่ชกกันนะคะงานนี้สู้กันด้วยฝีปากอย่างเดียวกองเชียร์เขาก็นั่งด้วยกันได้ดีนี่
นี่โอ้โหไม่มีใครยอมใครฮะคุณฝ้ายคุณผู้ชมเพราะที่เวทีดีเบตเราจัดขึ้นล้อกับทางด้านของธีมรายการเราคือสังเวียนเลือกตั้ง
ค่ะ
66 จัดดีเบตกันบนเวทีมวยเลยวันนี้แล้วแต่ละคนให้มาประชันออกอาวุธกันเลยว่าแต่ละท่านมีนโยบายอะไรแต่ละพรรค ทำไมต้องเลือกพรรคท่านแล้ววันนี้โอ้โหดูเดือดเผ็ดมันมากหยิบยกกันขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นเงิน
ค่ะ
10,000 บาทบางพรรคบอกเพื่อไทยบอกผมจะแจกเงิน 10,000 แต่ละพรรคเขาว่าไงโอ้โหเผ็ดและเดือดมากนะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจัดที่ World สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิมี6พรรคด้วยกันก็มีคุณมิ่งขวัญพลังประชารัฐคุณเกียรติสิทธิอมรนะคะจากประชาธิปัตย์แล้วก็ข้างๆคือคุณจิรายุห่วงทรัพย์จากเพื่อไทยคุณจุติไกรฤกษ์พี่ไก่จากรวมไทยสร้างชาติมีคุณไอติมก็มาโอ้โห
นี่
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นรวมรุ่นใหญ่นะแต่บางท่านเนี่ย
โอ้โหไม่ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรแก่แค่อายุจริงๆเพราะขึ้นมาก็ไม่ยอมใครเหมือนกันค่ะ
แม่เนี่ยเห็นคุณจิรายุดมยาดมนะแต่ขึ้นบนเวทีสังเวียนมวยแล้วโอ้โห
ฟิตนะฟิตอยู่นะ
แม่
นี่คุณสุภชัยใจสมุทรนะคะจากภูมิใจไทยด้วยคือจริงๆวันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube ก็มีแล้วก็เราถ่ายทอดสดไปเมื่อช่วง
ครับ
5:30 นแต่เผื่อใครพลาดเพราะไม่อยากให้พลาดจริงๆแล้วเผื่อใครมีเวลาน้อยอยากดูก่อนเข้านอนคืนนี้วันนี้ตัดไฮไลท์มานะ
มีหลายประเด็นหลายคำถามคุณฝ้าย ที่คัดมาให้คุณผู้ชมดูเพราะเงิน
ค่ะ
10,000 บาทเพื่อไทยเอาเงินมาจากไหนอะแล้วแต่ละคนโอ้โหวิจารณ์กันแม่ดุเดือดเผ็ดมันเรื่องนโยบายเศรษฐกิจไม่นับรวมเรื่องของว่าถ้าได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วจับมือกับใครไหม
อ๋อใช่ใช่
บางพรรคประกาศเลย ไม่เอาบางพรรคบอกเดี๋ยวขอดูตัวเลขก่อนบางพรรคบอกว่าฉันจะต้องเป็นรัฐบาลยืนหนึ่งแล้วอีกคำถามหนึ่งเพื่อล้อกับทางด้านของทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2แม่มันรู้ใจ คุณทักษิณถ้ากลับเมืองไทย
อุ้ย
เอากันไหมแต่ละคน
ถามด้วยเหรอ
ไปชมไฮไลท์หมัดเด็ดน็อกสังเวียนฮะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมัดเด็ดน็อกสังเวียนนะครับ หมัดเด็ดน็อกสังเวียนนะครับ ผู้แทนจาก6พรรคก็พร้อมแล้วนะครับ ดังนั้นยกที่1เริ่มได้ครับ เอาไหม10,000 เขาแจกพี่ด้วยนะเขาแจกพี่ด้วยนะแต่พี่ต้องควงมือถือแล้วเดินไปซื้อของนะ
เอาเรื่อง 10,000 นะ ยังไม่ต้องพูดเรื่องนโยบายอย่างอื่นนะ เอาเรื่อง10,000นะ
ฮะ
จนถึงวันนี้ยังไม่ตอบเลยครับที่ไปตอบกกตบอกใช้งบประมาณนะฮะใช้งบประมาณเพิ่ม
ถามอะไรเขาไว้ อ๋อฮะ
นะครับถามว่างบประมาณนี้จะเอามาจากไหนก็ยังไม่ได้ตอบชัด
ประชาธิปัตย์จะมีแบบนี้ไหม
มัน 500,000 กว่าล้านครับ
อ้าว560,000 ล้าน
นะ
ประชาธิปัตย์จะมีปัญญาคิดแจกกับเขาไหม
ครับ เอางี้ ผมไปทุกเวที
ฮะ
คำถามนี้ยังไม่เคยได้รับคำตอบ
อ้าวแล้ว
นะครับ
ที่ต่อไปนะ
ให้ผมตอบไหมครับ
ใช้งบก็ใช้งบก็บอกมาเลยว่าจะใช้งบประมาณแล้วเอามาจากไหนก็แค่นั้นนะครับสร้างหนี้เพิ่มไหมเอาให้ชัดๆประชาชนจะได้เลือกถูกนั่นข้อที่หนึ่ง
ฮะ ครับ
ข้อที่สองเนี่ย ไม่มีประเทศใดในโลกเนี่ยนะครับที่ออกแบบนโยบายอ้างกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เอาเงินมาเข้ากระเป๋าตัวเองคนที่ไม่ต้องช่วย นึกออกไหมฮะคนที่รวยที่สุดในประเทศก็ได้10,000
แปลว่าอะไรแปลว่า สมมุติคุณอุ๊งอิ๊งได้10,000 ท่านเศรษฐาได้10,000 อาจารย์ชัยเกษมอยู่บ้านได้10,000
ได้ด้วย ได้ด้วย ได้ด้วย
หัวหน้าจุรินทร์ได้10,000 ต้องใช้เงินไหม10,000 เนี่ย
สสทุกคนได้ด้วยไอ้อย่างเงี้ยนโยบายอย่างเนี้ย
อ้าว ไม่ถูกต้อง
มันไม่ใช่
ให้คุณเกียรติพูดจบแล้วเดี๋ยวผมจะตอบประเด็น
นะครับ
ประชาธิปัตย์จะทำไง
ก็เราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้เราจะช่วยคนที่ควรได้รับการช่วยเหลือ
ด้วยวิธีไหนแบบนโยบายไม้เด็ด
คือนโยบายให้เงินอย่างเงี้ยนะครับถ้าช่วยคนสักประมาณ
ฮะ
10-15 ล้านคนที่จำเป็นต้องช่วยเนี่ย
ครับ
ไม่ว่านะครับพอดีอีก35 ล้านคนเนี่ยมันไม่ต้องช่วยฮะ
คือแจกกราดเกินไปอะกราดเกินไป
เอาไปให้เขา 10,000 เนี่ย ฮะมันผมคิดว่าแล้วจะอ้างกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้นะ
ฮะ
แล้วผมถามตอนแรกก็บอกว่าเป็นเงินสกุลดิจิตอลใช้คำนี้เลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ต่อมาเป็น digital wallet มันหนังคนละม้วนเลยนะเนี่ย
คือเวลาแจกเงินเนี่ยเราไม่รู้หรอกคนไหนรวยหรือไม่รวยแต่ถ้าเกิดเป็นคนรวยแล้วนะครับผมแนะนำท่านใดที่รวยนะครับท่านได้ 10,000 บาทครอบครัวท่านมี4 คนนะครับ
ครับ
วันรุ่งขึ้นท่านตื่นเช้ามาท่านออกไปปากซอยหาป้าแม้นป้าเมียนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหมา3 วันวันละ 3,000 หมดหมื่นเงินกระจายเข้าไปทั้งระบบเหมือนกันครับ คิดยากอะเป็นคนรวย คิดยากตรงไหน
นี่คือกระตุ้นเศรษฐกิจตรงที่สุด
อ่ะ มีคนรวยรวยแล้วยังไงครับมันก็ต้องแจกอ่ะผมถามรักษาเนี่ยถ้าเกิดบอกให้คุณรวยไม่รักษาได้ไหมอ่ะหรือคุณเราไม่ช่วยคนจนหรือเราช่วยคนแบบนั้นได้ไหมมันก็ต้องพูดเสรีภาพทางสังคมเท่ากันแต่วิธีการผมแนะนำนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่พอมีสตางค์พันล้านหมื่นล้านนะครับถ้าได้ 10,000 บาทอย่าลืมนะครับปากซอยพี่สมศักดิ์ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เหมามาทั้งร้าน 10,000 บาทเลยครับเงินก็จะได้กระตุ้น
ขอบคุณพี่ยุครับ
ผมขอพูดเรื่องได้ไหม
พี่สุประชัยเชิญนะ
ครับขออนุญาตพูดเรื่อง
คือจะพูดนโยบายตัวเองหรือจะพูด
10,000ก่อน พูดเรื่อง
ดิจิทัล
10,000นิดนึงเดี๋ยวน้อง
ไม่รอด
ทำไมมายุ่งเลยครับพรรคผมจังเลยฮะ
ไม่รอดไม่รอด
ไม่คือจะบอกว่า
ฮะ
เมื่อกี้พูดเรื่องกระเป๋าตุงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
กระเป๋าตุงในขณะเดียวกันประเทศจะมีหนี้ตุงเลย 550,000ล้านเกิดขึ้นทันที
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้กู้เขาไม่ได้กู้เขาบอก
ผมบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ไอ้แม่ค้าที่ขายของด้วยเงินเนี่ยไปเอาเงินที่ไหนล่ะก็ต้องไปเอาเงินที่มาค่าสินค้าที่ตัวเองขายไปก็มาจากเงินที่รัฐนั่นแหละเป็นคนจ่าย
ฮะ
สองก็คือจนถึงวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าตระกูลเงินดิจิตอลเนี่ยซึ่งธนาคาร
เดี๋ยวท่านประธานผมขอท้วงครับ
บอกเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย
ผมขอประท้วงครับ
พิธีกรรอสักครู่นะครับพี่
เนี่ยนะแต่ผมพูดยังไม่เสร็จเลย
ผม
ผมยังไม่เสร็จเลยท่านลุกขึ้นประท้วงแล้ว
รอพี่สุภชัยก่อนดิ ใจเย็น
มันอยู่ในสภาเลย
ดีเบตเนี
อันนี้ติดนิสัยเดิมๆมา
่ยต้องใช้นโยบายของตัวเอง
ติดนิสัยเดิมอีกแล้วประธานยังไม่อนุญาตเลย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ให้บ่นแป๊บหนึ่ง
เอาข้อบังคับข้อไหนมาพูด
ให้บ่น
ยังไม่ได้อ้างข้อบังคับเลยพี่สุภชัยเชิญต่อฮะ
ครับผม เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า นโยบาย ดิจิตอลหมื่นบาทเนี่ย
เรียกถูกไหมฮะเรียกถูกไหมครับ
ผมจะบอกว่า
พี่ดูแป๊บหนึ่ง
คือด้วยความที่แกพรรคนี้เขาสับสนไม่รู้เรียกอะไรผมก็เลยงง
เอาเฮ้ย
และผมจะบอกว่านี่คือหายนะที่จะเกิดขึ้น การใช้นโยบายนี้คือหายนะ และไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งวันนี้ท่านถอยให้ทัน
ประเทศเจ๊งแน่
ถอยให้ทันประเทศเจ๊งแน่ครับประเทศจะมีหนี้ในขณะที่มีเงินงบประมาณอยู่200,000 ล้านเหลืออยู่เนี่ย
เอาดิ
คุณเอามา 550,000 ล้าน แล้วประเทศไหนเอาเงินไหนไปจ่ายในส่วนอื่นล่ะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ยืนยันครับว่า ร้องขอได้โปรดนะครับพรรคภูมิใจไทยนี่จะสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยได้ถอยกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับเลิกคิดเรื่องนโยบายนี้เสียแล้ว
ยกที่2เริ่มได้ครับ หมัดเด็ดน็อกสังเวียนนะครับตามกันต่อถึงอนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับว่าถ้าหากหลังจากการเลือกตั้งแล้วจะมีการจับไม้จับมือร่วมรัฐบาลกันในลักษณะแบบไหนกันบ้างก้าวข้ามความขัดแย้งอย่างพรรคของลุงป้อม จะสามารถจับมือกับใครได้บ้างครับตอนนี้
ผมตอบจากที่ท่านพูดนะครับหนึ่งสโลแกนคำว่าก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมาจากท่านถูกไหม
ครับ ใช่ฮะ
แต่มันมาด้วยประโยคที่สองคือจึงก้าวข้ามความยากจน เพราะฉะนั้นเขาจะเทน้ำหนักไปอยู่ตรงที่เศรษฐกิจปากท้องและค่าครองชีพนะ
ครับ
ส่วนว่าผลเป็นยังไงนะผมขออนุญาตยืมคำสัมภาษณ์ท่านมาตอบฮะ หลังวันที่14ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวรู้กัน
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเรามีจุดยืนสำคัญในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ก็คือว่าเราจะให้พรรคการเมืองที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นคนไปรวบรวม จัดตั้งรัฐบาล หลังจากนั้นถ้าไม่ได้แล้วก็พรรคอันดับสอง
ครับ
เพื่อจะไปจัดตั้งรัฐบาล เรื่องความขัดแย้งเนี่ยต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเองเนี่ยรุ่นผมหรือว่ารุ่นท่านทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองมาตลอดแล้วเรารู้ว่าการขัดแย้งกันทางการเมืองมันมีแต่จะทำให้บ้านเมืองมันเสียหายล่มจม
ครับ
และถ้าจะบอกว่าคุณไอติมเองถ้าคุณไอติมเองคิดคุณไอติมก็จะตอบว่าไอ้ความขัดแย้งเนี่ย มันเป็นรุ่นของลุงนะต่างหากที่มาลุงมาทันขัดแย้งกันน่ะรุ่นเขาก็ไม่เคยขัดแย้งกับใครเพราะฉะนั้นประเด็นมันวันนี้นี่ผมก็อยากจะเรียกร้องว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเรา
ฮะ
มุ่งเป้าในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่าสร้างเงื่อนไขอย่าไปสร้างบรรยากาศทำให้ความขัดแย้งมันจะกลับเข้ามา
วันนี้สมมติท่านลุงตู่เป็นนายก2 ปีอะและอีก2 ปีใครจะเป็น
ก็ต้องคุณพีรพันธ์ครับไม่โกหกกัน
หัวหน้าพีเป็นต่อได้
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าอยู่ตอนนั้นอยู่ที่สภาจะเอาคุณอนุทินก็ได้เอาลุงป้อมก็ได้แต่พรรคผมก็ต้องเอาคุณพีรพันธ์
ครับ ถามเพิ่มเติมใหม่สมมุติถ้าวันนี้ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยแตกไหม
ครับ แตกไหมผมว่าไม่แตกครับ
เป็นพรรคการเมืองแน่นอน
เป็นพรรคการเมืองเพราะว่ายืนหยัดแน่นอนก็คือชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกคนที่ได้มาที่นี่ครับ
ครับขอบคุณครับคุณจุติครับคุณเกียรติครับ จับมือจับมือ
หลักคิดของเราก็คือเคารพเสียงประชาชนก่อนให้ประชาชนได้พูดก่อน
ครับ
นะฮะก็ต้องรอผลวันที่14
เพื่อไทยพูดเนี่ยมักจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
ครับ
พูดประชาชนเป็นใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปพูดพาดพิงถึงพรรคอื่นนะครับโดยมารยาททางการเมืองคราวนี้การจะจับมือกับพรรคใครหรือไม่ใครเนี่ยนะครับ ผมพูดในนามส่วนตนของผมเนี่ยผมเห็นว่าพรรคลุงตู่เนี่ยถ้าเป็นผมผมไม่อยากจับมือด้วย
ทำไมอะฮะ
เพราะทัศนคติท่านไม่ตรงไปตามไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
พี่ บอกพี่ไก่ฟังก่อน พรรคลุงตู่
ผมไม่จับมือกับพรรคลุงตู่
ฮะ
ชัดเจนเพราะว่าทัศนคติของท่านเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตย รากของท่านมาจากการยึดอำนาจจะอะไรยังไงก็แล้วแต่โลกใบนี้มี4
ฮะ
ปีไม่ดีคุณก็ใช้บัตรประชาชนคูหาเลือกตั้งลงโทษพิพากษาได้ เพราะฉะนั้นในความเห็นผมเนี่ยนะครับท่านจะมาปรับทัศนคติด้วยวิธีการต่างๆของท่านถึงวันหนึ่ง8 ปีท่านมาขออยู่ต่ออีก2 ปี
ครับ
แล้วท่านก็บอกโน่นบอกนี่ผมว่ามันไม่แฟร์กับสังคมเพราะฉะนั้นตัวผมชัดเจนและในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจตัดสินใจหรือคณะกรรมการบริหารพรรคได้พูดไปหมดแล้วแต่ถามผมนะครับว่าชัดเจนคือหนึ่งผมไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชัดเจนเพราะแกเป็นคนปฏิวัติมา
ครับ ชัดเจน
แต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชนฟังเข้าใจ ว่าผมพูดคืออะไรก็คือ57เนี่ยรากของแกมาเช่นนั้นและแกก็ด่านักการเมืองมาโดยตลอดแกว่าอย่างงบประชานิยมแบบนั้นแบบนี้คือตื่นมาตีสองแกตื่นด่าต่อเช้ามาแกตื่นด่าอีกรอบหนึ่งแล้วอยู่ดีๆแกมาลงสมัครรับเลือกตั้งแกก็อาจารย์จ้าจ้าจ้าว่าไงนะจ๊ะ
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
ผมรับไม่ได้ คือผมรับไม่ได้จริงๆ แล้วผมถามว่าให้ผมไปนั่งหัวเราะกับลุงตู่บ้าเปล่าผมไม่ไป
ตอนนู้นนะฮะ กลับเข้ามาหมัดเด็ดน็อกสังเวียนยกที่3เริ่มครับ ที่อดีตนายกทักษิณพูดว่าจะกลับมาเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายเพราะกลัวว่าแลนสไลด์จะเป็นแลนถลายเปล่าครับพี่ยุฮะ
ผมไม่คิดเช่นนั้นนะครับ
ครับ
เวลาใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าอยากจะกลับบ้านนะผมว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่ก็จะมีคนเดือดร้อนอยู่เป็นระยะระยะนะครับผมจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติของคนเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายถ้าใครเป็นเนี่ยเขาก็เข้าใจได้ครับเห็นหลานคลอดมาก็เป็นเรื่องปกติแต่ผมบอกว่าถ้าเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วเราก็มาพูดเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆวนไปวนมาคิดอะไรไม่ออกกระด่าคนอื่นผมว่ามันแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ก้าวข้ามไปข้างหน้าแล้วก็รอดูว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยว่าเขาจะทำให้เศรษฐกิจมันดีหรือไม่แบบไหนอย่างไรถ้าเกิดท่านอดีตนายกทักษิณท่านไปอยู่ต่างประเทศด้วยภาวะปกติเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าท่านไปในภาวะที่มีการรัฐประหาร แล้วก็ยึดอำนาจมาในสมัยคมช.อะไรตอนนั้นนะครับเราต้องย้อนอดีตกลับไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก้าวข้ามเถอะครับเอาเรื่องนโยบายดีกว่าว่าหลังเลือกตั้ง
ฮะ
14 พฤษภาเนี่ยรัฐบาลใหม่จะทำอะไรเพื่อประชาชน
ผมว่าก็เป็นเรื่องความพยายามของ คนไทยคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะกลับบ้าน
ไม่ตื่นเต้นนะ
ก็ด้วยความเคยชินแล้วผมไม่คิดว่าท่านจะกลับมาหรอก
ฮะ ครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าท่านจะกลับมาเนี่ยท่านก็กลับมาตั้งแต่ประกาศครั้งที่สองแล้วตอนที่บอกว่าตอนที่เสื้อแดงชุมนุมอ่ะท่านก็สามารถกลับมาได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่จริงๆก็คือผมก็ยินดีถ้าท่านกลับมา เพราะว่าในที่สุดกระบวนการยุติธรรมก็จะได้ทำงานต่อและท่านก็จะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวท่านเอง
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นความงดงามของความคิดถ้าท่านจะกรุณากลับมานะครับผมเรียกร้องให้ท่านกลับมาด้วยซ้ำไปครับครับ
ครับครับคุณจุติครับมีผลกระทบเลยไหมฮะต่อท่าทีของอดีตนายก
ผมก็ก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการขอไม่พูดถึงท่าน
ครับ
แต่ขอยินดีกับน้องอุ้งอิงที่ได้ลูกที่น่ารักครับ
ครับครับคุณมิ่งขวัญนี้เป็นศิษย์เก่าอ่ะอยากจะพูดไหมกับเรื่องของอดีตนายกทักษิณฮะ
ก็อันแรกก็แสดงความยินดีนะครับที่ท่านมีหลานคนที่7นะฮะส่วนท่านจะกลับมาหรือไม่อันนี้เป็นสิทธิของท่านที่จะตัดสินใจเองครับ
ครับ ครับครับครับไอติมครับ
ครับโดยหลักการผมว่า 2 ประเด็นประเด็นที่ 1 ก็ไม่ควรจะมีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่ถูกขับออกจากตำแหน่งด้วยการทำรัฐประหาร และก็ประเด็นที่
ฮะ
2 ก็คือว่าทุกคนนั้นควรจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการที่เป็นธรรมและยุติธรรม